สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันไม่รู้ว่าคุณจำได้ไหมว่ามีสิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆที่น่าอัศจรรย์ในสะพานป๊อป มันชอบเบอร์เกอร์ปู และยังเป็นนักปราตีที่สามารถปราตีสิ่งต่างๆได้มากมาย ใช่ค่ะ เขาเป็นหัวหน้านักเลง วันนี้เรามาสร้างหัวหน้านักเลงกันเถอะ หัวหน้านักเลงที่ฉลาดสร้างเสร็จแล้ว ดูเหมือนว่ามันจะไร้กาจฉันหวังว่ามันจะได้รับสูตรเบอร์เกอร์ปูเร็วๆนี้ หากคุณต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างความเร็วแล้ว อย่าลืมติดตามช่องของดิฉัน